คือเราได้รับรู้ไอเดียใหม่ๆในโลกปัจจุบันตัว Case Study ที่น่าสนใจคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Design Thinking ครับการบริหารทีมบริหารคนบริหารงานแบบ Agile
จะต้องไป analyze ในองค์กรเรา แล้วก็มีการปรับตัวกระบวนการใหม่ โดยนำวิธีต่างๆ ที่อาจารย์สอนเข้าไปใช้ค่ะ
เป็นการวางระบบโดยใช้ AI เข้ามาร่วม แล้วก็ได้ผลลัพธ์แม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
อาจารย์ทุกท่านตั้งใจสอนแล้วก็สนุกมากนะคะแล้วก็ case study เยอะมากๆ
แต่ละวิชาของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมันสามารถที่เอาไปต่อยอดในงานที่ทำได้
รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับเนื่องจากว่าเราเข้ามาเนี่ยคือเราได้รับรู้ไอเดียใหม่ๆในโลกปัจจุบันด้วยนะครับอย่างเช่นการบริหารทีมบริหารคนบริหารงานแบบ Agile เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงเลยนะครับและจะเอาไปพัฒนาในองค์กรได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ในหลักสูตรนี้นะคะ ก็ทำให้เราเหมือนได้ up skill นะคะ รวมทั้งวิทยากรก็น่ารักทุกคนค่ะแบบสอนได้ดีเข้าใจง่าย ก็จะชอบเรื่องการที่เราจะต้องไป analyze ในองค์กรเราว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการปรับตัวกระบวนการใหม่ โดยนำวิธีต่างๆ ที่อาจารย์สอนเข้าไปใช้ค่ะ
ตัว Case Study ที่น่าสนใจคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Design Thinking ครับการวางระบบเนี่ยไม่ได้มีแค่การที่เราจะ Inside Out ออกไปอย่างเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะต้องมีการนำแนวคิดของการเอา Outside In เข้ามาทำ Customer Journey แล้วไปจนถึงตัว Service Blueprint เนี่ยครับซึ่งอันเนี้ยสามารถนำไปพัฒนาองค์กรแล้วก็นำไปพัฒนาในส่วนของงานบริการเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้จริงๆเลยครับ
พอได้เข้ามาเรียนที่หลักสูตรนี้นะคะ ความประทับใจแรกเลยคือ อาจารย์ทุกท่านตั้งใจสอนแล้วก็สนุกมากนะคะแล้วก็ case study เยอะมากๆ ในระหว่างการเรียนนะคะ ในคลาสเนี้ยคือได้เจอกับทั้งเพื่อนๆหลากหลายมาก เราก็เลยได้แลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ จาก top down เนี่ยครบหมดเลยใช่สนุกมากค่ะ คือนอกจากตัววางระบบบัญชีภายในแล้วเนี่ยนะคะ เราได้วางระบบไปตั้งแต่หน้างานจนกระทั่งไปถึงหลังบ้านเลย ฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ business case จากอาจารย์แล้ว เรียกได้ว่าครบเลยทั้งตัว business blueprint ที่ดีเลย
บอกก่อนว่าครั้งแรกเลยในการเห็นหลักสูตรนี้แล้วก็เป็นที่สนใจ หลักสูตรนี้เป็นการวางระบบโดยใช้ AI เข้ามาร่วมมาช่วยเป็นเครื่องมือนะคะ ให้ตอบโจทย์กับการทำบัญชีอะค่ะ ตรงนี้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะเอาเรื่องของ ERP อย่างเงี้ยไปแนะนำลูกค้าในการเชื่อมต่องาน มันสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ตรวจสอบประเมินผลวัดผลได้จริง
ก็เป็นอะไรที่ประทับใจตั้งแต่การวางเนื้อหาหลักสูตร การเรียน 6 วันเนี่ยทำให้เราสามารถเอาองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในการนำองค์กรหรือการจัดโครงสร้างองค์กร วิชาที่เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบองค์กร หรือสถาปัตย์องค์กรหรือ EA พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียนแล้วเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วก็สนุกสนานมากครับ
เราได้พบปะกับเพื่อนๆที่มาจากหลายๆวิชาชีพ แต่ละวิชาของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีการให้ทำเรื่องของเวิร์กช็อปเราได้แชร์ประสบการณ์ได้แชร์สิ่งที่เราเรียนรู้จากงานที่เราทำมาเนี่ยก็เอามาแชร์กัน ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดของแต่ละคอร์สที่ลึกลงไปเนี่ยก็จะมีคอร์สต่อเนื่องลงไป แต่นี่มันเป็นแกนถ้าได้เรียนรู้ก่อนจะดีมากครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นพนักงานบัญชีหรือไม่ได้เป็นก็แล้วแต่นะคะ
ก็อยากจะขอเรียนเชิญครับ หากท่านใดที่กำลังมองหาหลักสูตรดีๆอยู่ แล้วก็เพิ่มเติม up skill นะครับ และก็ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในองค์กรให้มันมากขึ้นเอาไปพัฒนาได้จริงครับ
เพราะว่าสภาวิชาชีพคัดเลือกสรรมาให้แล้ว
หวังว่าทุกท่านกลับไปคงได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ